โอ้โห วันนี้นะครับผมมาที่พรมแดนชายแดน อำเภออรัญประเทศนะครับผมชายแดนไทยเขมรนะครับผมไทยกัมพูชา นี่ตกใจมากครับทุกท่าน พลาซ่าครับผม นี่ เงียบสงัดนะครับผม เป็นห้างร้างไปเลยครับ <laughs> เดี๋ยว ทำไมมาถึงร้างรู้ไหม เขมรเขากลับประเทศกันหมดไง <laughs> มันก็การค้าขายมันก็ไม่เกิดเนาะ ต้องยอมรับว่าคนเขมรเนี่ยเข้ามาทำมาหากินที่นี่เยอะนะครับพอเขากลับประเทศปุ๊บนะครับเศรษฐกิจก็ซบเซานะคือจริงๆมันก็เสียกันทั้งสองประเทศนะถ้าที่ผมแบบวิเคราะห์นะครับผมนี่ นะครับผมนี่มองไปทางโน้นนี่เงียบสงัดเลย เดี๋ยวซูม10 เท่าให้ดู ศูนย์อาหารนะครับ โอ้โห ดับเลย เมื่อกี้นี่ตำรวจเยอะมากนะครับอยู่ตรงหน้าด่านตรงนั้น โอ้เดี๋ยวผมพาไปดูวันนี้ผมว่าจะไลฟ์สดนะแต่ว่าถ่ายคลิป